โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะเพราะว่าผม FNAF Theory ครับ วันนี้เรามาเล่นเอ่อ Five Nights At Freddy's สี่ Halloween Edition กันนะครับ ซึ่งอัปเดตเมื่อวันนี้นะครับ ก็ขออภัยที่ late ไปหน่อยนะครับ อาจจะอัพนานหน่อยครับ เพราะว่าเอ่อเพิ่งย้ายคอมขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็เลยโอเคนะฮะ ก็เอ่อ Halloween Edition นะครับ เราจะมาลองรีวิว แล้วก็ลองเล่นกันสักสองสามตากันดูนะครับ ซึ่งอ่าเราไปเข้าไปดูในหมวด Extra กันก่อนนะครับ ใน Halloween Edition นะครับ ซึ่งตอนเข้ามาเนี่ย มันจะมีตอนกด play ใน Steam ปุ๊บ มันจะมีคำว่า Launch Five Nights at Freddy's สี่ แล้วก็ Launch Halloween Edition นะครับ ซึ่งมันจะมีให้ launch สองอันนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากเล่นเนื้อเรื่องหลักที่มันเป็นอัปเดตเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ก็ให้เล่นอ่า Five Nights at Freddy's สี่ Launcher นะครับ โอเค ส่วนถ้าเกิดอยากเล่น Halloween Edition แบบเล่นขำๆเนี่ยก็ให้เล่นอ่าใน Halloween Edition อะที่มันให้มีกฎนะครับ ก็มาดูที่ส่วนของตัวละคร Animatronic กันก่อนนะครับ ซึ่ง Nightmare Freddy ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ อ่าโอเคครับ ก็มาดูที่ส่วนของ Nightmare Bonnie นะครับ Nightmare Bonnie นะครับ ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Jack O Bonnie นะครับ ก็คือ Bonnie หัวฟักทองนะครับ ซึ่ง <laughs> มันก็เหมือนกับมีฟักทองอยู่ในตัวของมันนะครับ ออกโทนส้มนะครับ ซึ่งก็เป็นหุ่นนะครับ ต่อไปครับ Jack O Chica นะครับ ก็คือ Chica หัวฟักทองนะครับ ซึ่งมันก็มีเป็นเอ่อฟักทองไอ้นี้จริง ๆ ตรงนี้คือ Nightmare Cupcake ครับ ซึ่งตอนนี้ถูกเปลี่ยนเป็น Jack O'Lantern นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เป็น Nightmare Mangle นะครับ Nightmare Mangle นี่ถูกนำมาแทนเอ่อ Nightmare Foxy นะครับ ซึ่งตามนั้นแหละครับ ส่วน Nightmare Fredbear ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ Nightmare Balloon Boy นะครับแหมตัวที่คนเกลียดที่สุดนะครับ ก็เปลี่ยนสีหมวกนะครับ ตามใน teaser นะครับโอเคครับก็ เอ่อโคตรน่ากลัวเลยนะฮะอ่ะก็มาแทน Plushtrap นะครับ โอเค ต่อไปครับ Nightmare Marionette นะครับ อืม ถูกเปลี่ยนจาก Nightmare เป็น Nightmarionette นะครับ ก็คือ Marionette กับเพราะว่า Nightmare มารวมกันนั่นเองครับ ซึ่งส่วนของ Making Foxy เนี่ย แล้วก็ Making Fredbear ไม่มีอะไรครับ ซึ่ง jump scare นะปุ๊บ อ่า ไอ้นี่คือ jump scare ของ Nightmare Mangle นะครับ อ่า Nightmare Mangle jump scare แบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับ Foxy นะครับ อันนี้เป็นของ Jack O Chica นะครับ อันนี้เป็น Jack O Bonnie นะครับ อันนี้เป็น Freddy เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็น Fredbear ส่วนอันนี้เป็นคัพเค้กนะฮะ โอ้ไอ้นี่ Nightmare Balloon Boy นะฮะ Fun with Plushtrap ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไอสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือ Fun with Balloon Boy ครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่นกันทีหลังนะครับ เรามาดูที่โหมดชีตครับ โหมดชีตจะมี House Map Fast Night แล้วก็ Danger Indicator นะครับ Danger Indicator ก็คือจะทำให้ เอ่อมันยากขึ้นนะครับ ส่วน Fast Night ก็ทำให้คืนมันเร็วขึ้น แต่ Animatronic ก็จะขยับเร็วขึ้นไปด้วยนะครับ ส่วน House Map ก็คือเรดาร์นั่นเองครับ ก็คือจะเราจะรู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ ส่วน Challenge นะครับ Blind Mode นะครับ Blind Mode ก็คืออะไรสักอย่างนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ Blind Mode ก็อาจจะฉายไฟฉายไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ Mad Fox Mad Freddy อะไร Instant Foxy ก็มีอาจจะมีแต่ Foxy All Nightmare ก็คือ Nightmare ทุกตัวก็จะมานะครับ ส่วน Mad Freddy นี่ไม่แน่ใจนะก็คือข้างหลังมันอาจจะมาเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับ อ่าเรามาลองเล่น Nightmare Balloon Boy นะครับ อ่า Fun with Balloon Boy นะครับ ก็เล่นคล้ายๆกับเอ เล่นคล้ายๆกับ Fun with Plushtrap นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อเป็น Balloon Boy เฉยๆนะครับ ก็วิธีการเล่นก็เช่นเดิมครับ เปิดไฟฉายแล้วก็ปล่อยให้ Balloon Boy มาที่จุด X นะครับ อ่า เมื่อกี้มีเสียงไฮด้วยนะครับ อืม อ่ะมันยังไม่ไปไหนเลยนะฮะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเล่น Nightmare Balloon Boy ผ่านเนี่ย ก็สามารถผ่านเอ ก็สามารถข้ามหนึ่งชั่วโมงใน Challenge Mode ได้นะครับ อ่า ไม่ไปเลยอะ <laughs> นะฮะ ไม่ไปเลยนะ อ่า เราปล่อยมันฆ่าเรานะฮะ เรานี่เองจะตายนะ แป้ too bad นะครับ มา มาเล่นที่ส่วนของตัวเกมกันนะครับ อ่ามา เรามาเล่นที่ตัวเกมกันก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งขออนุญาตใช้ House Map นะครับ อ่า <laughs> ขออนุญาตใช้ House Map นะครับ อ่า โอเค ขออนุญาตใช้ House Map นะครับ ซึ่งไป <laughs> ใช้ House Map นะครับ ซึ่ง jump scare เนี่ย ถ้าเกิดอยากเห็นก็ไปเล่นกันเองนะครับ ซึ่งโหมดที่ผมจะเล่นเนี่ยเป็นโหมดในหกนะครับ ซึ่งจะมีทุกตัวนะครับ มันก็ยากนะฮะ <laughs> ตามนี้นะฮะ มันก็ยาก แต่เรามี House แบบเราไม่กลัวครับ ก็เหมือนเรดาร์ใน Five Nights สามอะเราก็ไม่กลัวนะฮะ ตามนั้นฮะเนี่ย เราจะเห็นนะฮะว่าจะมีสีแดงเนี่ยก็คือ Foxy นะครับ ก็คือวิ่งไปแล้วนะฮะ อ่า ส่วนสีเหลืองนี่ก็คือชิก้านะฮะ ส่วนสีฟ้าคือ Foxy เอ้ย สีฟ้าคือ Bonnie นะครับ อ่า แล้วหันหลังเราก็จะมีไอ้พวกนี้มานะครับ โอเค ส่วนเรื่องของ Nightmare Bonnie เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่า เราก็ปิดประตูกันนะครับ อ่า ได้ยินอะไรกันไหมฮะ ใช่ครับ ได้ยินเสียงวิทยุกันใช่ไหมครับ ใช่แล้ว นั่นก็คือ คนเอ่อ ตามนี้นะฮะ แล้วเขาหายไปนะฮะ อ่า โอเค แค่นี้ก่อนนะ ต่อนะฮะ ไปหยุดเขาก่อนนะฮะ World ไล่เขาก่อนไปดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะ ไปยากมากเลยครับ อืม เชื่อครับ เชื่อ ไปยากมากจริงๆ โอเค กลับนะครับ ไม่ก็ไปไปมาๆนะครับ น่าเบื่อมากเลย แล้วเนี่ยไปก็ อ่า โอเคครับ รอดแล้วนะ ถ้ามันกลายเป็นตุ๊กตาคือจะผ่านแล้วนะ รอดแล้ว มึงก็ไปดีนะแม่บอนนี่ มึงรีบไปดิโอ นะฮะ ซึ่งยากมากเลยนะฮะ ยากมาก ยากชิบหายนะฮะ อ่า ยากชิบหาย น่ารัก น่ารักชิบหายนะ <laughs> ตามนี้ครับ น่ารักชิบหายนะครับ <laughs> น่ารักชิบหายเลยนะ โอเค เรา โอเค นะ แป๊บเดียวก็พอนะครับ มันไป โอ้ ไอ้นี่ก็ไปไปมาๆนะ น่ารำคาญมากเลยฮะ อ่ะ ช่างมันเถอะนะฮะ ไป เรามี House Map เราไม่กลัวนะครับ เราจะให้ คือเราจะมาเอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับ ว่า House Map มันเป็นการใช้งานยังไงนะครับ เฉยๆนะครับ โอเค อันนี้ก็กลับไป ประกาศไปที่ชิก้า โอเค โอเค เราไปดู แย่หวัดดี <laughs> เออ โอเค พอ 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 ข้างหลัง โอเค ต่อ <laughs> เราดูส่วนนี้กันนะฮะ อ่า หนึ่ง สอง สาม โอเค ไปกลับนะฮะ วิธีเล่นของผมแล้วฮะ ก็เล่นอย่างนี้แหละฮะ อ่า อ่า กลับนะฮะ เรารู้เรดาร์นะครับ เราไม่กลัวนะฮะ มา ออนนูบนะฮะ มา โอเค เราไม่กลัว ไป โอเค เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็นลูกไฟอย่าเพิ่งกระพริบลูกใจเย็นลูกใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นลูก โอเคนะฮะ ไป ต่อเราหันหลังฉายไฟฉายใส่ตรงนี้ไอ้นี่น่ากลัวนะ อ่า พี่รำคาญเสียงวิทยุฮะ <laughs> อันนี้ไอ้นี่คือรำคาญเสียงวิทยุอย่างเดียวนะ ไม่ได้รำคาญเลยเลยรำคาญเสียงวิทยุนะ ปึ๊บ น่ารัก น่ารัก <laughs> กลับไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังใจเย็นข้างหลังใจเย็น ข้างหลังใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนข้างหลังข้างหลังใจเย็นโอ้ยมาทำไมทั้งสองข้างวะเนี่ย กลับไปดี ขอร้องกลับไปเถอะ ไอ พี ครับ ไอ พี พอมีครับ คงไม่รอดแล้ว โอเค พอพอกลับกลับหันหลังหันหลัง อะไรงี้นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ Halloween Edition นะครับ มีแค่นี้แหละครับ ซึ่ง Fazbear Nightmare อะไรนะฮะ ซึ่งใครอยากเห็น Nightmare ใช่ไหมฮะ Nightmare เหรอ เอาเป็นว่า Nightmare นะฮะ เราจะลอง <laughs> อ่ะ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 ก็ได้ก็ได้ Nightmare นะฮะ Nightmare อ่ะ จับไปเลยฮะ Nightmare Nightmare ครับ อ่า ซึ่งยาก ซึ่งยาก ไป สตาร์ท <laughs> Nightmare ยาก Nightmare Mode อืม Nightmare Mode นะฮะ <laughs> ก็ที่บอกนะครับ Nightmare จะมาคือที่เจ็ด หกกับเจ็ด เอ้ย ไม่ใช่ไม่หกกับเจ็ด เจ็ดกับแปดนะครับ อ่า มันก็อยู่ข้างบนกันเหมือนเดิมนะครับไป ซึ่งเราก็ตามนั้นครับ เหมือนเดิม เล่นไปนะครับ จัดไปครับ เล่นเหมือนเดิมเลยฮะ ไม่ต้องกลัวมากครับ อย่ากลัวครับ อย่ากลัว กลับไปสิหนู ครับ ไม่ต้องวิ่งมาครับ เราพยายามป้องกันเขานะฮะ เออ ไม่ต้องมาดิหนู อ๋อ มาแล้วนะ เอา โอ้ เข้ามาแล้ว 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 มาแล้ว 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 เข้ามาแล้ว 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 เฮ้ย บางทีก็เร็วไป <laughs> เฮ้ย บางทีก็เร็วไป เอาเป็นว่า เดี๋ยว เอางี้ละกันฮะ ถ้าเกิดผมเล่นแล้วเจอ Nightmare ได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูแล้วกันนะฮะ ตามนั้นฮะ <laughs> ไม่ต้องกลัวเลยฮะ อ่า อ่า หรือจะเล่นให้ดูเลย โอเค ไม่ใช่ Night แปดหรอก <laughs> อย่าคิดว่าผมบ้าจี้กด Night แปดฮะ ไม่มีทางครับ Night แปดไม่ยากนะฮะ โอเค อยู่ข้างบนกันไปนะ โอเค ซึ่งเราก็สำรวจให้หมด ชึบ อืม โอเค ไป กลับ ชึบ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบครับ อย่ารีบ อย่ารีบ คือมันวิ่งเข้ามาตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย มันวิ่งเข้ามาตรงนี้เลย อะไรอย่างนี้ พึบพึบพึบทางซ้าย มาแล้ว อุ้ยเร็ว ข้างหลังนี่ก็โอ้ ยังมีข้างหลังอีกนะฮะ เออ ไม่ต้องกลัวครับ ยังมีข้างหลังอีก โอเค ก็ตามนั้นแบบ ฮัลโหล โคตรเร็ว โอ้โห โหดร้ายมากครับ อืม แล้วไปแค่นี้แล้วกันครับ ไม่เล่นแล้วนะ เอาไว้เดี๋ยวเราเล่นในเนื้อเรื่องหลักนะครับ ซึ่งขอสปอยไว้ก่อนนะครับ ว่าเนื้อเรื่องหลักนะครับ เราจะใช้ Radar Map เล่นกันเหมือนเดิมนะ ซึ่งคือในโหมด story เนี่ย ใครที่คือไอ้ตามที่ผมเล่นนะผมเล่นได้สี่ดาวแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เล่นเก่งมากนะครับ ก็มีเพื่อนช่วยเล่นด้วยนะครับ ก็เลยผ่านมาได้นะครับ ตามนี้ครับ ซึ่งก็สปอยไว้ก่อนนะครับ ว่าผมจะใช้ Radar Map ในการเล่น Story Mode ครับ ซึ่ง Story Mode ครับ ทุกท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันมีอะไรนะฮะ แต่ว่าในอัปเดตนี้เนี่ย อาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีอะไร เดี๋ยวไว้เราจะเล่นให้แล้วกันนะครับ โอเคครับ เจอกันวันอื่นครับ โอเค see you บ๊ายบาย